ในวันนี้ผมก็มาอัดคลิปนะฮะ ก็สอนเกี่ยวกับการเล่นดนตรีพื้นฐานนะครับ ก็ใช้คีย์บอร์ดตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีการไลฟ์นะฮะ เพราะว่าการทำคลิปนี่อธิบายไปหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นการไลฟ์ ออกทาง Facebook Live นะครับ โดยผมเอาคีย์บอร์ดมาตัวหนึ่งนะฮะ เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊ก แล้วก็กล้องนี่นะฮะ เสียบผ่าน Elgato Cam Link นะฮะ เพื่อที่จะนำสัญญาณภาพจากกล้อง mirrorless ก็คือ Panasonic G85 นะฮะ เสียบผ่านเข้ามาแล้วก็ไปเข้าโน้ตบุ๊กแล้วก็ออกสัญญาณทาง Facebook Live นะครับ ก็วิธีการเนี่ยนะฮะเป็นยังไงแล้วก็ผมต่อเสียงต่อสายอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าผมต่อระบบนี้ยังไง ก็สำหรับใครที่เป็นนักดนตรีนะฮะอยากที่จะไลฟ์ การเล่นดนตรีหรือการสอนดนตรีนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ก็ จะได้ผลลัพธ์ตามที่ผมไปไลฟ์ในช่องดนตรีพื้นฐานนะฮะ ซึ่งก็เป็นอีกช่องหนึ่งของผมนะฮะ ซึ่งสอนเกี่ยวกับการเล่นดนตรีเปียโนกีตาร์นะฮะ แล้วก็ทฤษฎีดนตรีที่ทุกคนควรจะทราบนะฮะ เพราะว่าผมก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้ Garage Band นะฮะเพื่อที่จะเอามาแต่งเพลงด้วยนะฮะ ก็ จะแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่คนไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ แล้วก็จะค่อยๆแนะนำไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งสามารถแต่งเพลงเอาไปใช้ในคลิปของตัวเองได้นะครับ โอเค ตามมาชมกันครับ การ set up ระบบการไลฟ์การเล่น คีย์บอร์ดหรือเปียโน 1 ตัวนะฮะ โดยที่ในวันนี้ผมก็ set up ระบบแบบง่ายๆนะฮะ เรามาดูกันที่กล้องก่อน วันนี้ผมก็ใช้กล้องอยู่ตัวนี้นะครับ เป็น Panasonic G85 นะฮะ Lumix สาเหตุที่ใช้กล้องตัวนี้ก็เพราะว่ามันมีระบบ auto focus นะฮะ วันนี้ผมไม่มีเจ้าหน้าที่มาคอยถ่ายให้นะครับ ผมก็ถ่ายตัวเองคนเดียวนะครับ แล้วก็เสียงนะฮะ เรื่องของเสียงเราก็ต่อสายออกมานะฮะ มาเข้าไมโครโฟนตัวนี้นะฮะ Rode Video Mic Pro Plus นะฮะ สายนี้นะฮะก็ไปเข้า Mic Input ของตัวนี้นะฮะตรงนี้นะครับ ไปเข้า Mic Input ตัวนี้ นะฮะ จากนั้นนี่นะฮะสัญญาณทั้งหมดทั้งภาพและเสียงเนี่ยเราก็ผ่านสัญญาณ HDMI ซึ่งกล้องตัวนี้เป็น Clean HDMI นะฮะ ออกไปเข้าเขาเรียกว่า Capture Card นะฮะ Capture Card ก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ Capture Card ก็คือ ตัวนี้นะครับ Capture Card วันนี้ก็ใช้ของElgato Cam Link นะฮะ Elgato Cam Link จากนั้นเนี่ยฮะไอตัว Capture Card เนี่ยมันก็จะแปลงจาก สัญญาณแบบ HDMI แปลงมาเป็น USB นะฮะเราก็เสียบเข้าในโน้ตบุ๊กตรงนี้นะครับ โอเค คราวนี้ สำหรับคีย์บอร์ดที่ผมจะเล่นนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ต่อสัญญาณนี่ครับ สัญญาณเสียงก็ไปเข้าแอมนะฮะ เสียงไปเข้าแอม ส่วนสัญญาณ USB จากนี่นะฮะ ผมก็ไปเข้าโน้ตบุ๊กเพื่อที่ว่าเวลาผมเล่นตัวโน้ตนะฮะ เล่นตัวโน้ตเนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นเป็นตัวโน้ตบนหน้าจอด้วย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ใช้โปรแกรมเอาไว้สอนเปียโนโดยเฉพาะเลยนะฮะ นี่ฮะเวลาผมเล่นเปียโนตรงนี้นี่ครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วย เนี่ยลองชมนะครับ ผมจะลองเล่นดูนะฮะ เห็นไหมสมมติผมจะเล่น D minor นะฮะ นี่นะครับผมเล่น D minor นี่นะครับมันก็จะมาขึ้นบนนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็จะขึ้นคอร์ดเลยนะฮะแล้วเราก็ให้คนที่มาชมไลฟ์ของเราเนี่ยนะฮะสามารถดูได้ด้วยว่าเรากดปุ่มไหน กล้องหนึ่งเราก็ถ่ายนะฮะ กล้องหนึ่งเราก็ถ่ายหน้าเรานะฮะพร้อมกับคีย์บอร์ดอันนี้ ส่วนโปรแกรมนี้นี่ฮะก็ใช้ในการถ่ายคีย์ที่เราเล่น นะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคส่วนเรื่องของโปรแกรมที่ใช้ในการไลฟ์นะฮะวันนี้ผมใช้ OBS Streamlab นะฮะเป็น Streamlab OBS นะฮะซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจาก OBS ธรรมดาสาเหตุที่ใช้ Streamlab OBS เพราะว่าผมพ่วงนะฮะผมพ่วงมาเข้ากับมือถือ นะพ่วงมาเข้ากับมือถือตัวนี้เนี่ยนะครับ สแกน QR code มันเข้าไปมันก็มาอยู่ในมือถือแล้วเวลาผมต้องการจะสลับจากแหล่งสัญญาณที่1ไปสัญญาณที่2นะผมก็เพียงแต่จิ้ม จิ้มนี่นะฮะเห็นไหมฮะผมจิ้มปั๊บตรงนั้นเปลี่ยนเลยเห็นไหมครับ จิ้มไปจิ้มมาตรงหน้าจอเปลี่ยนเลยก็ผมก็จะได้ไม่ต้องเอื้อมมือไปไกลนะฮะผมก็จะเอาไอ้มือถือเนี่ยวางไว้ตรงนี้ ฮะเวลาสมมติผมต้องการจะสลับฉากนะผมก็มีหน้าที่กด เป็นตัวเหมือนกับ switching นะฮะ switching สลับ input ไปสลับ input มานะฮะอันนี้ OBS ธรรมดา ยังทำไม่ได้นะฮะต้องใช้ Streamlab OBS ซึ่งเป็นโปรแกรม ฟรีเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดเราจะซื้อฟังก์ชันเพิ่มเติมก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้มันก็มีโมดูลมาขายหลายอย่างแต่ว่าอันที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นแบบไม่ได้เอาอะไรเพิ่มเติมเลยนะแบบฟรีนะครับ ก็เหมือน OBS นะฮะเป็น Open Source นะครับ โอเคก็วันนี้นะฮะผมก็ ไลฟ์จากตรงนี้เลยส่วนสัญญาณเน็ตนะฮะผมก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้าน นะฮะก็เป็นระบบที่ง่ายๆเท่านี้เองนะฮะไม่ได้มีอะไรพลิกแพลงมากนะครับ เดี๋ยวก็ จะไลฟ์ภายในอีกประมาณ10 กว่านาทีผมก็จะเริ่มแล้วนะฮะนี่ผมมาถ่าย setup ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายจากระยะไกลให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะพอทำเสร็จแล้วนี่นะฮะ มันก็จะเป็นแค่นี้เองนะฮะ มีกล้องใช่ไหมฮะมีกล้องมีไมค์มีแสงอย่างที่ผมพูดทุกครั้งเลยนะฮะ ภาพจะดีได้หรืออะไรจะดีได้นี่ฮะ จะต้องมี AVL A ก็คือ Audio นะฮะก็คือเสียงออกมาจากลำโพงตัวนี้นะฮะเป็นไมค์แบบ shotgun ที่ผมจะต้องลากสายไปใกล้ๆตรงนั้นเพราะว่าต้องการจ่อใกล้ๆปากนะครับไมค์ shotgun เนี่ยถ้าเกิดจ่อใกล้ๆปากนี่เสียงจะดีนะฮะถ้าเกิดอยู่ไกลนี่เสียงก็ไม่ดีเหมือนกันมันจะก้องๆนะครับ A ก็คือ Audio V ก็คือวิดีโอนะฮะวิดีโอผมวางบนขาตั้งไม่มีสั่นแน่นอนนะอยู่นิ่งแน่นอนระบบโฟกัสเป็น auto จับภาพใบหน้านะฮะเพราะฉะนั้นใบหน้าเราชัดแน่นอนนะครับ L ก็คือ Lighting จริงๆเนี่ยนะฮะแสงอย่างนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลา 9 โมงเช้า สามารถใช้แสงธรรมชาติได้แต่อันนี้ผมเอาอันนี้มาเปิด softbox แบบเบาๆนะฮะ เพื่อใช้ในการ fill light นะฮะเพื่อเติมแสงลบเงานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเวลานี้แล้วมีแสงหน้าต่างขนาดนี้นะฮะไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับเป็นฤดูหนาวดีมากๆเลยเพราะว่าทำให้เราไม่ต้องเปิดแอร์นะฮะทุกครั้งเวลาเราไลฟ์เนี่ยเราจะต้องเปิดแอร์เสียงแอร์นี่นะฮะถ้าเกิดเปิดแรงๆให้มันเย็นๆเนี่ยนะฮะมันก็เป็นตัวที่สร้างเสียงรบกวนได้พอสมควรเลยทีเดียว นะเสียงแอร์นี่นะฮะจะไม่เปิดก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยเวลาเราไลฟ์เนี่ย เหงื่อเราจะออกเยอะนะฮะเหงื่อออกเยอะแล้วก็หน้าตาจะดูไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดแอร์เราก็ต้องเปิดแบบเบาๆให้มันเสียงเบาๆนะฮะแต่วันนี้เป็นหน้าหนาวนะอากาศเย็นๆดังนั้นผมไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะเสียงมันก็จะเงียบนะครับโอเค วันนี้ก็เป็นการเซตระบบไลฟ์แบบง่ายๆให้ทุกคนชมกันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับที่ช่องของผมนะวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจนะครับสวัสดีครับ